วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซียนบูมบอลเต็งประจำวันพุธที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนเลยละกัน และสำหรับผลงานหน้า YouTube เมื่อวานนี้นี่นะครับ ผมให้ไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดบินนะฮะจาก หก คู่นะครับ ซึ่งเข้าไปถึง ห้า นะฮะ ก็มีเจ๊งแค่ทางด้านของเปแอสแชที่แพ้อาร์เซนอล ศูนย์สอง แล้วก็ทางด้านของสโลวันบาติสลาวานะครับที่แพ้แมนซิตี้ไป ศูนย์ต่อสี่ เท่านั้นเองนะครับที่เหลือเข้าทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อบาร์เซโลนาก็ชนะ ห้าศูนย์ นะครับ ต่ออินเตอร์มิลานก็ชนะ สี่ศูนย์ ต่อเลเวอร์คูเซ่นก็ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ดอร์ทมุนด์เนี่ยผมให้อยู่ต่อกับสกอร์สูงจบ เจ็ดหนึ่ง ก็ได้ทั้ง ต่อดอร์ทมุนด์แล้วก็สกอร์สูงด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ผลงานใน หน้า YouTube ถือว่าน่าพึงพอใจนะ ใครที่แบบว่าตามผมก็น่าจะแฮปปี้กันไปนะครับส่วนในไลน์แอดเมื่อวานผมไม่ได้ให้ทีเด็ดอะไรนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมาอวดนะครับผม คราวนี้มาดูฟุตบอลวันนี้กันดีกว่านะฮะ รายการเดิมเลยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับ ทั้ง หก คู่ในค่ำคืนนี้ โดยจะมีคู่เตะเร็ว ห้าทุ่มสี่สิบห้า อยู่หนึ่งคู่ครับ ก็คือกิโรนาเปิดบ้านเจอกับเฟเยนอร์ดนะครับผม แล้วก็รอบดึก ห้า คู่นะครับในเวลาตีสองตรง แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอบาเยิร์นมิวนิก เบนฟิก้าเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริด ลิลเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริด ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาและอาร์เบไลป์ซิกเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสครับและแน่นอนไม่พลาดนะครับสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ในค่ำคืนนี้นะครับ สาม คู่ได้แก่แอสตันวิลล่ากับบาเยิร์นมิวนิกเบนฟิก้ากับแอตเลติโกมาดริดและทางด้านของลิเวอร์พูลกับโบโลญญานะครับผม สาม คู่นี้ทายสกอร์ถูกต้องพร้อมติดแฮชแท็กบูมมาเต็งให้เรียบร้อยนะครับผมและผมต้องย้ำว่าห้ามมีการแก้ไขข้อความด้วยนะครับทายถูกต้องครบตามนี้นะครับก็รับไปเลย สามพัน บาทสำหรับขาจรและ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับ วี ไอ พี นะครับคู่ปลอบใจในวันนี้ลิเวอร์พูลกับโบโลญญานะครับผม หนึ่งร้อย บาทสำหรับขาจรและ สามร้อย บาทสำหรับ วี ไอ พี นะครับซึ่งสำหรับเมื่อวานนี้จริงๆผมไปเช็คมาแล้วมีคนทายถูกนะไอ้คู่แมนซิตี้ชนะบาติสลาวา สี่ศูนย์ อะแต่ทำไมคนที่ทายถูกมันมีการแก้ไขข้อความกันทุกคนเลยอะผมก็เลยไม่สามารถแจกได้นะครับผมยังไงผมย้ำนะถ้าเกิดว่าพี่ๆทายทายสกอร์มาแล้วแล้วรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนใจอยากจะเปลี่ยนสกอร์ครับลบข้อความทิ้งแล้วคอมเมนต์ใหม่นะครับผมแต่ต้องคอมเมนต์ก่อนบอลเตะนะเออตามนี้นะครับอันนี้ผมแจ้งครั้งนึงละกันยังไงทำความเข้าใจกันใหม่ด้วยนะทุกคนนะตามนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะที่มีคนจับผิดผมเรื่องเอ็มบัปเป้ย้ายไปมาดริดแล้วอ่ะเฮ้ยอันนี้ผมเบลอจริงๆผมต้องขอโทษนะเมื่อคลิปเมื่อวานนี้นะตอนที่ทำคลิปอยู่นี่คือแบบง่วงมากอะแทบจะหลับตาทำคลิปเลยแต่ผมดีใจอย่างนึงนะคืออย่างน้อยผมได้รู้ว่าพวกคุณเนี่ยฟังคลิปเต็มผมจริงๆนะไม่ได้ลากไปแค่แบบบทสรุปท้ายคลิปอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้นจริงๆนะคืออยากให้ฟังแบบข้อมูลเต็มๆนะครับเอาเป็นว่าก็น้อมรับไว้แล้วกันนะฮะรอบหน้าจะแบบรอบคอบกว่านี้ขอบคุณทุกคนมากด้วยแล้วกันนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปลุยข้อมูลวันนี้กันดีกว่าไม่รอช้าลุยเลยฮะโดยเราไปเริ่มที่คู่หัวค่ำก่อนเลยนะครับผมกิโรนาเปิดบ้านเจอกับเฟเยโนร์ดนะครับเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า พูดว่าคู่หัวค่ำนี่จริงๆนี่เตะดึกนะ ห้าทุ่มสี่สิบห้า แต่คือเตะเร็วอะว่าอย่างนั้นนะครับผม โดยผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นกิโรนานะครับตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทั้งฟุตบอลลีกและฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับโดยในรายการนี้แมตช์แรกเนี่ยพวกเขาบุกไปแพ้เปแอสเชมาก่อนศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการคือการแพ้สามและเสมอสองครับสองเกมหลังสุดคือเสมอรวดนะฮะแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยคือการบุกไปเสมอเซลตาบิโก้มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งในขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนเฟเยนอร์ดนะครับผมแมตช์แรกเนี่ยก็แพ้เหมือนกันนะครับแพ้คาบ้านกับเลเวอร์เละเทะเลยฮะศูนย์ประตูต่อสี่ห้าแมตช์หลังสุดครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอทางด้านของไนเมเกนมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลลีกผลงานก็ยังถือว่าไม่ค่อยดีเหมือนกันนะเอาตรงๆเลยครับทั้งคู่วันนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะฮะเพราะว่ากิโรนาไม่เคยมาฟุตบอลยุโรปนะเออพอมาปุ๊บเนี่ยเจอใครก็แทบจะเป็นการเจอกันครั้งแรกเลยครับโดยสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่นะครับผมทางฝั่งของกิโรนาครับตัวเจ็บเซตเดิมๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นจัสตินอาเตโรเอ่อแล้วก็ทางด้านของแดนนี่บลินอันนี้เป็นตัวเจ็บเพิ่มเติมมานะเออเสียนะครับตัวหลักเจ็บนะครับรวมไปถึงโอเรลโรเมอูด้วยต้องรอเช็คฟิตนะครับอันนี้อาจจะต้องมีการปรับทับกันสักเล็กน้อยแหละในส่วนของแผงเกมรับนะฮะขณะที่ทางฝั่งของเฟเยนอร์ดนะครับผมก็มีตัวเจ็บอยู่ประมาณสี่ตัวครับแต่ที่น่าจะกระทบจริงๆคงเป็นทางด้านของซานติโกโทมัสกิมิเนสครับกองหน้าตัวหลักของทีมนะฮะที่เพิ่งจะเจ็บโอ้เจ้าตัวนี้เป็นตัวผลิตสกอร์ของทีมเลยนะยิงในฤดูกาลก่อนเฉพาะในฟุตบอลลีกนี่ยิงไปยี่สิบสามลูกอีกหกแอสซิสต์นะครับผมโอ้วันนี้ถ้าเจ็บไปผมว่าเกมรุกน่าจะยั่วไปพอสมควรเลยทีเดียวอาจจะมาดูซิว่าจะมีการปรับทัพอย่างไรหรือไม่นะฮะส่วนตัวอื่นนี่ข้ามได้เลยนะครับเป็นนักเตะอะไหล่อยู่แล้วของเฟเยนูร์ดนะครับไม่มีปัญหาอะไรโดยสิบเอ็ดไปเล่นตัวจริงของทางฝั่งทีมเยือนเฟเยนูร์ดครับกุนซือไบรอันพริสเก้จะใช้ระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของทิมงเวเลนเราเตอร์เซนเตอร์เป็นโทมัสบีเลนกับทางด้านของดาบิดฮังโคแบ็คขวาเป็นจอร์แดนโลตอมบ้าแบ็คซ้ายเป็นคริสมอลแผงกลางสามตัวเป็นทางด้านของแอนโทนีมิลัมโบวังอินบอมแล้วก็ทางด้านของควินเทนทิมเบอร์สามเกมรุกครับเป็นอิบราฮิมออสแมนอายาเซอุเอดะแล้วก็ทางด้านของอีกอร์ไปเซาขณะที่เจ้าถิ่นกิโรนาของกุนซือมิเชลครับจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นเปาโลกาซานิก้าผู้รักษาประตูเป็นลาดิสลาฟเครชีจับคู่กับดาวิดโลเปสแบ็กซ้ายมิเกลกูเตเรสแบ็กขวาอเลฮันโดรฟานเซสกลางรับเป็นจอห์นโซลิสกับทางด้านของยังเกลเอเรราเกมรุกสามตัวครับเป็นยัสเซอร์อัสปริยาอีวานมาตินแล้วก็วิกเตอร์ซิกันคอฟส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นอาเบลรุยส์นะครับผมก็ถือว่าชุดใหญ่ครับกิโรนาแต่ก็อย่างที่บอกไปครับเจ้าถิ่นเนี่ยมีปัญหาในการจัดทัพในส่วนของเกมรับครับขณะที่เฟเยนูร์ดเนี่ยไม่มีกิมิเนสกองหน้าตัวหลักของทีมนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกันดีครับซึ่งถ้าพูดถึงเฟเยนูร์ดเนี่ยได้เรื่องความเก๋าในเวทีระดับยุโรปนะฮะแต่ว่ากีโรนาเองเนี่ยจะได้เรื่องของมาตรฐานฟุตบอลที่ดีกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ในเวทียุโรปก็ตามและแมตช์ก่อนที่แพ้เปแอสเชศูนย์หนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆเล่นดีนะครับผมเพียงแต่ว่ามันมันมันโดนช่วงท้ายเกมนะว่ากันอย่างนั้นนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่ากิโรนาเนี่ยดูดีกว่านะแล้วก็แบบน่าลงทุนกว่าเยอะนะครับเพราะว่าเฟเยนูร์ดเองเนี่ย คือเล่นเกมเยือนไม่ดีอยู่แล้วด้วย แล้วฤดูกาลนี้ผลงานมาในลีกไม่ดีครับ คือขนาดในระดับลีกเนเธอร์แลนด์เนี่ยคุณยังผลงานได้แค่นี้คุณเจอทีมระดับลาลิก้าอย่างกิโรนาเข้าไป ผมว่าไม่น่ารอด เออ แถมที่สำคัญครับเป็นเกมเยือนด้วยฮะ ถ้าเล่นในบ้านนี่ยังพอฟัดพอเหวี่ยงครับ แต่ถ้าต้องเล่นเป็นเกมเยือน เจอกับกิโรนานะครับผมว่าเสร็จนะครับผม ยังไงทีมระดับลาลิก้าเนี่ย standard มาตรฐานดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เราย้อนไปดูสถิตินะของเฟเยนอร์ดนะครับ เวลาบุกเยือนทีมจากลาลิก้าสเปนเนี่ยส่วนใหญ่โดนยิงไม่น้อยฮะ โดนยิงกระจุยขั้นต่ำต้องมีสองลูกอ่ะเออวันนี้ผมว่าน่าจะเสร็จกิโรนาไม่น่าพลาดอะไรครับ สามแต้มชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอัตราต่อรองเปิดมาก็ไม่แพงด้วยครึ่งลูกเองนะครับ ขอแค่เก็บสามแต้มได้นะฮะผมยิ้มทั้งยิ้มทั้งที่สเปนและยิ้มทั้งที่ประเทศไทยนะครับ คู่นี้เนี่ยผมอยู่ต่อกิโรนาเจ้าถิ่นราคาครึ่งลูกแบบมั่นใจมากๆ สกอร์ที่คาดอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามต่อหนึ่ง นะฮะประมาณนี้ละกัน ผมเชื่อว่ากิโรนาชนะเกินกว่าสองลูกด้วยนะครับผมยังไงลองดูแล้วกันนะฮะ ส่วนคู่ถัดมาคราวนี้ไปลุยรอบตีสองตรงกันเลยครับแอสตันวิลล่าน้องใหม่เหมือนกันในรายการนี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับโดยแมตช์แรกครับแอสตันวิลล่าผลงานดีนะครับพวกเขาบุกไปเอาชนะยังส์บอยมาได้นะฮะสามประตูต่อศูนย์และผลงานห้านัดหลังสุดในทุกรายการณขณะนี้ครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับเพิ่งจะสะดุดเสมอแมตช์ล่าสุดนี่เองนะฮะที่บุกไปเสมอกับอิปสวิชมาสองประตูต่อสองขณะที่ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกครับผมแมตช์แรกเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านถล่มดินาโมซาเกรบไปแบบโอ้โหอย่างกับฟุตซอลฮะเก้าประตูต่อสองและห้านัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยเหมือนแอสตันวิลล่าเป๊ะเลยครับชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับทั้งคู่เคยเจอกันครั้งหนึ่งแล้วครับเมื่อนู่นเลยครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ในศึกฟุตบอลยูโรเปียนคัพรอบชิงนะฮะซึ่งทางนั้นวิลล่าชนะ หนึ่งศูนย์ และเป็นครั้งเดียวครับที่แอสตันวิลล่าเนี่ย สามารถเป็นแชมป์ฟุตบอลยุโรปได้นะครับหลายคนยังไม่เกิดหรอกผมรู้เอามาพูดให้ฟังเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะฮะคราวนี้มาดูสภาพความพร้อมกันสักหน่อยดีกว่าครับทางฝั่งเจ้าถิ่นวิลล่าครับวันนี้ครับแมตตี้แคชบูบาก้ากามาร่าจอห์นแม็กกินแล้วก็ไทโรนมิงนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะฮะตัวเจ็บเซตเดิมเป๊ะนะครับผมขณะที่ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมโทมัสบุชแมนนะฮะแล้วก็ทางด้านของอาริออนอิบราฮิโมวิชนะฮะแล้วก็โยซิปสตานิซิตนะครับเจ็บอยู่รวมถึงนักเตะญี่ปุ่นอย่าง ฮิโรกิอิโตะครับตัวใหม่ที่ย้ายมาจากสตุตการ์ดนะครับก็ดูแล้วยังไม่สามารถลงสนามได้เจ็บแต่ต้นฤดูกาลนะครับรวมถึงซาชาโบเอนะครับกองหลังดาวรุ่งของทีมอีกหนึ่งรายด้วยนะฮะก็ผมว่าตัวเจ็บเซตเดิมคล้ายๆกันทั้งคู่นะครับดังนั้นหน้าตาของทั้งสองทีมเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะจาก สองสาม แมตช์ที่ผ่านมาครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกก่อนเลยดีกว่านะฮะแวนซองกอมมานีครับวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นนอยเออร์เซนนะครับเป็นไดโยอุปาเมกาโนกับคิมมินแจแบ็คขวาราฟาเอลเกเรโรแบ็คซ้ายอัลฟอนโซเดวิสกลางรับคู่ครับเป็นโจโชกิมิชกับอเล็กซานดราพับโลวิชกลางรุกสามตัวครับเป็นทางด้านของมิเชลโอลิเซ่จามามูเซล่าแล้วก็แซคชานารีส่วนหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับขณะที่เจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันฮะผู้รักษาประตูเป็นเอมิลิโนมาร์ติเนสเซนทาเป็นพอร์โตเรสกับเดียโก้คาร์ลอสแบ็กซ้ายลูกาดีนแบ็กขวาเอสริกกองซ่ากลางรับเป็นยูริเทเลมองครับกับอามาดูโอนาน่าเกมรุกสามตัวครับเป็นยาคอบแรมซี่มอร์แกนโรเจอร์แล้วก็เลออนไบยี่ส่วนหน้าเป้าใช้เป็นโอลิวัตกินนะครับ คู่นี้ต้องยอมรับตรงว่าน่าจะวิเคราะห์ยากพอสมควรนะฮะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับผมก็พยายามจะเปรียบเทียบเปรียบเปรยอยู่ว่าเอ๊ะใครมันจะดูดีกว่าว่าเพราะว่าแอสตันวิลล่ามันก็ได้เล่นในบ้านด้วยอ่ะเออประกอบกับทีมจาก Premier League อังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่สปีดบอลเร็วนะครับเจอบอลเยอรมันเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีแถมผลงานฤดูกาลนี้แอสตันวิลล่าทำได้ดีอีกด้วยอ่ะแปดนัดนะครับผมชนะหกเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับในทุกรายการณขณะนี้นะในขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยเวลาเล่นฟุตบอล ยู ซี แอล ครับในแบบช่วงช่วงรอบแรกๆคือสมัยก่อนมันเป็นรอบแบ่งกลุ่มถูกไหมเออ คือบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีผลงานดีมากในช่วงแรกๆของ ฤดูกาลนะครับผมของฟุตบอล ยู ซี แอล นะฮะผมลองไปดูใน สี่สิบเอ็ด นัดหลังสุดของบาเยิร์นนะชนะ สามสิบเจ็ด เสมอ สี่ ไม่แพ้เลยนะครับแล้วยิงประตูนี่แบบเรียกได้ว่าแบบถล่มยับนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับอย่างนะครับว่าวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับสำหรับการบุกไปเยือนแอสตันวิลล่านะฮะแถมเป็นทีมน้องใหม่ที่แบบฟอร์มดีด้วยแล้วก็เป็นทีมจาก Premier League อังกฤษด้วยมาตรฐาน Premier League เนี่ยเอาตรงๆมันแอบแบบดีกว่าทางฝั่งของบุนเดสลีกาอยู่นิดนึงนะในความรู้สึกผมอะแล้ววันนี้วิลล่าได้เล่นในบ้านด้วยอะผมว่าพอสู้กับบาเยิร์นได้เอาตรงๆเลยนะครับผมที่สำคัญบาเยิร์นมิวนิกต่อแพงไม่ซะหน่อยนะฮะในความรู้สึกผมก็คือครึ่งควบลูกครับคือผมมองว่าคู่นี้โอกาสจบลงด้วยการเสมอแบบมีสกอร์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะผมว่าวิลล่าสู้ได้ครับเพราะว่าเล่นในบ้านถ้าอย่างแย่ที่สุดแบบแบบ worst case เลยคือแพ้ลูกนึงเสียครึ่งนึงผมรับได้นะสำหรับการไว้ใจวิลล่าในค่ำคืนนี้เอาว่าคู่นี้ผมขอวัดใจนะต้องใช้คำนี้เลยความชอบล้วนๆเลยนะครับข้อมูลเอามาประกอบนิดหน่อยแต่เน้นที่ความชอบผมว่าวิลล่าไม่แพ้แล้วกันนะฮะน่าจะเสมอแบบ หนึ่งหนึ่ง สองสอง อะไรแบบนี้นะครับคู่นี้กลั้นใจครับอยู่รองแอสตันวิลล่าไปราคาครึ่งควบลูกนะฮะน่าจะขัดใจใครหลายคนอ่ะผมเชื่อกระแสวันนี้น่าจะมาบาเยิร์นแต่ผมชอบวิลล่านะครับยังไงลองดูแล้วกันคู่นี้รองเจ้าถิ่นไปฮะ ถัดมาคู่ที่สามอันนี้ก็คู่ใหญ่เหมือนกันนะครับเบนฟิก้าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตรามิกแอตเลติโกมาดริดนะครับแมตช์แรกเบนฟิก้าผลงานถือว่าใช้ได้ครับบุกไปเอาชนะเรสตาเบลเกรดหรือว่าโซเวดาโซเวดามาได้ก่อนนะฮะสองประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะสี่นะครับโดยเป็นงานชนะในสี่เกมล่าสุดนะฮะโดยเกมหลังสุดนะครับผมพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะกิวินเซนเต้นะครับไปห้าประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลลีกครับขณะที่แอตมาดริดนะครับผมแมตช์แรกในพวกเขาเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกไปได้สองประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังสุดในทุกรายการคือชนะสามเสมอสองครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านครับทำศึก มาดริดดาร์บี้แมตช์ไปแล้วก็เสมอกับเรอัลมาดริดเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมเจอกันของทั้งคู่ครับครั้งหลังสุดเป็นรายการนี้นะครับ ยู ซี แอล ครับรอบแบ่งกลุ่มนะฮะเย้าเยือนเจอกันกินกันไม่ลงนะครับแลกหมัดกันเลยครับผมเล่นบ้านเบนฟิก้าเนี่ยแอตมาดริดบุกชนะ สองหนึ่ง แต่กลับไปเล่นที่ว่านตาเนี่ยกลายเป็นเบนฟิก้าบุกไปเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงหลังๆก็ถือว่าสูสีพอๆกันเลยในเวทีระดับยุโรปนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้โดยรวมค่อนข้างพร้อมนะครับผมแต่ทางฝั่งแอตมาดริดเนี่ยมีตัวเจ็บอยู่สองตัวก็คือเซซ่าอัสปริโกตาที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพิ่มเติมมาหนึ่งตัวคือโรบินเลอร์นอร์มันนะครับที่ อาจจะต้องรอเช็คฟิตในวันนี้นะว่าจะลงสนามได้หรือเปล่ามีมีปัญหาการบาดเจ็บที่ศีรษะครับส่วนฝั่งของเบนฟิก้าครับวันนี้เนี่ยจะไม่มีแน่ๆคือ สอง ตัวอย่างเรนาโตซานเชสแล้วก็เตียโก้กูเวยานะครับซึ่งเป็นตัวเจ็บเดิมอยู่แล้วไม่มีผลอะไรกับทีมครับวันนี้ผมว่าชุดใหญ่นะสำหรับทางฝั่งเจ้าถิ่นโดยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้ของทางฝั่งเบนฟิก้านะครับกุนซือบรูโน่ลาชครับ สี่ สี่ สอง ฮะผู้รักษาประตูเป็นอานาโตลีทรูบินเซนฮาเป็นนิโคลัสโอตาเมนดี้กับอันโตนิโอซิวาแบ็กซ้ายอัลวาโรคาเรรัสแบ็กขวาเป็นอเล็กซานเดอร์บาร์ครับกลาง สาม ตัวครับเป็นออกคันคุกชูฟลอเรนติโนลุยส์แล้วก็เฟเดริกเออร์เนสนะครับส่วน สาม เกมรุกเป็นคาเรมอัคเทอร์คุกลูวันเกลิสพัฟลิดิสแล้วก็อังเคลดีมาเรียชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับแอตมาดริดของดิเอโกซิเมโอเน่ครับวันนี้ สี่ สาม สาม นะฮะผู้รักษาประตูเป็นแยนโอบลักเซนฮาครับถ้าโรบินโรนัลมันลงได้จะลงสนามจับคู่กับโคเซ่มาเรียกิมิเนสแบ็คขวานาโฮเอลโมลีนาแบ็คซ้ายโรดิโกลิเกลเม่กลาง สาม ตัวครับเป็นมาร์กอสโจเรนเต้โกเก้แล้วก็คอนนอร์กาลาเกอร์สามเกมรุกครับเป็นอองตวนกิสมันยูเลียนอัลวาเรสแล้วก็ซามูเอลลีโน่นะครับนี่ก็ถือว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันนะซึ่งสำหรับคู่นี้ก็โอเคแหละนะเบนฟิก้าถือว่าเป็นทีมใหญ่ครับแล้วก็มาเล่นฟุตบอล ยู ซี แอล ค่อนข้างบ่อยเป็นทีมเก่าแก่เลยนะครับเรื่องของมาตรฐานเนี่ยไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลยครับผมเชื่อถือได้เลยนะฮะแต่ว่าวันนี้การเจอกับทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดเนี่ยมันต่างออกไปนะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับผมคือ ยี่สิบเอ็ด นัดหลังสุดครับที่เบนฟิก้าเจอทีมจากสเปนนะฮะคือเสมอ แปด แพ้ สิบเอ็ด ชนะแค่ สอง เกมเท่านั้นครับชัดเจนเลยครับว่ามาตรฐานฟุตบอลลีกโปรตุเกสกับสเปนต่างกันเยอะนะครับและข้อที่สองครับสองแมตช์แรกของฟุตบอล ยู ซี แอล เบนฟิก้าไม่เคยเอาชนะได้ สอง เกมติดต่อกันเลยมาก่อนนะครับผมจริงๆเคยแหละแต่แบบมันนานมากๆแล้วอะฮะในประวัติศาสตร์นี่แค่ สองสาม ครั้งเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าว่าด้วยเรื่องสถิติโอกาสที่เบนฟิก้าจะชนะทางด้านของแอตมาดริดถือว่าค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับและฟอร์มแอตมาดริดเองฤดูกาลนี้ยอมรับเลยนะว่ามาเหนียวแน่นอีกครั้งหนึ่งครับเสียประตูยากมากๆครับสำหรับทางฝั่งทีมของดิเอโกซิมิโอเน่เกมรับเหนียวแน่นแล้วก็เน้นผลการแข่งขันจริงๆครับถึงแม้ว่าในสถิติแอตมาดริดครับการเล่นเกมเยือนใน ยู ซี แอล อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในภาพรวมนะในภาพรวมเนี่ยเก้านัดหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หกครับแต่ผมว่าการเจอกับทีมอย่างเบนฟิก้าผมว่าแอตมาดริดไม่แพ้หรอกเต็มที่ก็แค่เสมอนะครับผมซึ่งถ้าเสมอก็เสียครึ่งครับกับอัตราต่อรองเปิดมาปอปอผมว่าเป็นราคาที่ลงทุนได้เลยตัดเรื่องแอตมาดริดแพ้ไปได้เลยครับมีแต่ชนะกับเสมอเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกลงทุนไปที่ทางฝั่งทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดนะฮะในราคาต่อปอปอแล้วกันสกอร์ที่คาดผมจะมองว่าตราหมีบุกชนะได้อยู่นะชนะเฉือน หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับสกอร์ต่ำด้วยมีแค่สองสกอร์นี้นะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นนะแต่ผมไม่ให้สกอร์ต่ำนะเอาว่าผมให้แค่บินเดียวแล้วกันก็คืออยู่ต่อแอตเลติโกมาดริดทีมเยือนราคาปอปอนะครับถัดมาครับคู่ที่สี่คราวนี้ไปที่ฝรั่งเศสกันบ้างครับลิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับ แมตช์แรกของลิวครับพวกเขาบุกไปแพ้ทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนมาก่อนศูนย์ประตูต่อสอง ห้านัดหลังสุดในทุกรายการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับฤดูกาลนี้ผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่แต่เกมล่าสุดเริ่มกลับมาได้นะครับด้วยการบุกไปเอาชนะเลออาฟสามประตูต่อศูนย์นะฮะเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะฟื้นหรือเปล่าหรือจะโดนตบนะเพราะวันนี้เจอของหนักนะครับทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยแมตช์แรกเปิดบ้านถล่มสตุตการ์ดไปได้นะฮะสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมห้านัดหลังสุดในทุกรายการชนะสี่และเสมอหนึ่งครับในเกมล่าสุดที่บุกไปเสมอแอตมาดริดที่ว่านตาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและวันนี้ทั้งคู่ครับจะเป็นงานเจอกันครั้งแรกอีกด้วยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับผมสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งสองทีมครับทางด้านของลิวครับจะโอ้ตัวเจ็บเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเออเอาเฉพาะตัวหลักก่อนแล้วกันนะวันนี้กองกลางทีมชาติไอซ์แลนด์อย่างฮาคอนอาราซันนะครับยังคงเจ็บอยู่ลงสนามไม่ได้ครับแถมอังเคลโกเมสครับกองกลางตัวหลักของทีมเลยเนี่ยดันติดโทษแบนอีกนะไปโดนใบเหลืองแดงในแมตช์ก่อนที่เจอกับลิสบอนนะครับวันนี้ก็ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ซามูเอลอิมติตี้ยังคงเจ็บอยู่นะครับในขณะที่นักเตะดาวรุ่งอย่างทางด้านของเอ็งกาลาเยลมูกาอูก็ยังไม่พร้อมลงสนามและอีกหนึ่งตัวที่น่าเสียดายมากก็คืออีธานเอ็มบัปเป้นะครับผมเป็นนักเตะเยาวชนวัยสิบเจ็ดปีของทีมนะฮะวันนี้ก็เจ็บครับไม่สามารถลงสนามได้นานี่เหมือนกันอย่างกับแกะเลยนะส่วนฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับวันนี้ฮะตัวเจ็บครับเซตเดิมครับบราฮิมดีแอส ติโบกูตัวดานิเอลเซบายอสแล้วก็ดาบิดอาลาบ้านะครับผมที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมโดยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับทั้งฝั่งทีมเยือนฮะคาร์โลอันเชลติจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม ฮะผู้รักษาประตูเป็นอันเดรลูนินเสร็จนะครับเป็นทางด้านของอันโตโนรูดิเกอร์กับเอแดนมิลิเตาแบ็คขวาลูคัสบัสเควสแบ็คซ้ายเฟอร์แลนเมนดี้กลางสามตัวครับเป็นเฟเดริโกบาเวเดออเรนชูอาเมนี่แล้วก็เอดูอาโดคามาวิงกาสามเกมรุกครับเป็นอาดากูแยโรดิโกแล้วก็วีนิซุสจูเนียร์นะครับก็คาดว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยอาจจะให้พักก่อนนะครับผมเพราะว่ายังเพิ่งหายจากการบาดเจ็บมานะส่วนฝั่งลิวเจ้าถิ่นครับกุนซือบรูโน่เกเนซิโอครับจะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง ครับแน่นๆไว้ก่อนเลยผู้รักษาประตูเป็นลูคัสเชวาเลียเซนทสามตัวครับเป็นอเล็กซานโดรลิเบโรบาโฟเต้เดียกิเต้และโทมัสมูนิเย่แบ็กซ้ายเป็นมิเชลเบเกอร์แบ็กขวาเป็นเตโกซานโตสกลางสามตัวครับเป็นด้านหน้าของโอเซมซาราอุยเรมี่คาเบล่าเบนจามินอันเดรแล้วก็อีดอนเชโกรวานะครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นโจนาธานเดวิดเหมือนเดิมนะฮะถ้าเทียบฟอร์มมันจริงๆแน่นอนครับสู้มาดริดไม่ได้เลยครับถ้าเทียบตัวผู้เล่นก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับสู้มาดริดไม่ได้เลยเช่นกันครับผมสิ่งเดียวครับที่ดูดีกว่ามาดริดคือการได้เล่นในบ้านของตัวเองเท่านั้นฮะซึ่งโอ้โหระดับมาดริดนี่แหมไม่กลัวอยู่แล้วนะจะเจอใครเกมเย่าเกมเยือนนะบุกเยือนแอตมาดริดแมตช์ก่อนยังยังยังสู้ได้อะนับภาษาอะไรกับลิวครับจริงๆเนี่ยผมว่าลิวเป็นทีมไม้ประดับเลยล่ะสำหรับฤดูกาลนี้ใน ยู ซี แอล นะครับผลงานฤดูกาลก่อนในฟุตบอลลีกเนี่ยที่เข้ามาถึงที่เข้ามาในรอบนี้ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าก็จนอยู่จนจนไปเหมือนกันอ่ะเออไม่ได้มาแบบลื่นไหลนะครับขนาดแมตช์แรกเจอทีมอย่างลิสบอนเป็นระดับเกรด B อ่ะยังสู้ไม่ได้ครับแพ้แบบแพ้แบบสู้ไม่ได้ด้วยนะไม่ใช่แพ้ ศูนย์สอง แบบสกอร์สูสีนะครับคือแบบลูกเกมขาดลอยมากๆเลยแล้ววันนี้มาเจอมาดริดครับระดับแชมป์ยุโรปห้าสมัยหรือหกสมัยวะเออสักอย่างเนี่ยคือมันยิ่งขาดลอยเข้าไปใหญ่ครับและลิวเองเนี่ยต่อให้ได้เล่นในบ้านนะคือพวกเขาเนี่ยเจอ เคยต้อนรับการมาเยือนของทีมจากสเปนถึง สี่ ครั้งนะครับไม่เคยเอาชนะได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเช่นกันซึ่งเอาจริงๆถ้ามันเป็นฤดูกาลที่ลิวเนี่ยเล่นดีผมว่าโอเคนะน่าลงทุนทางฝั่งทีมเจ้าถิ่นอยู่แต่ว่าฤดูกาลนี้ดูฟอร์มของลิวในลีกแล้วเนี่ยโอ้ไม่กล้าอยู่จริงๆนะครับผมว่าสู้มาดริดไม่ได้ครับวันนี้น่าจะแพ้ขาดต่อให้เล่นในบ้านตัวเองก็ตามนะฮะศักยภาพทีมสู้กันไม่ได้จริงๆมาดริดต่อให้ไม่มีเอ็มบัปเป้นี่อันนี้พูดถูกแล้วนะมาดริดต่อให้ไม่มีเอ็มบัปเป้ครับวันนี้ครับอาวุธหนักมีเยอะครับแล้วการได้เอโดโรคามาวิงกากลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครั้งผมพูดตรงๆเลยนะ speed เกมเร็วขึ้นเยอะถ้าไม่เชื่อใครว่างๆนะครับคืนนี้ลองดูนะเกมริมเส้นของมาดริดนะทำงานแน่นอนครับกองหลังของลิวเหนื่อยฮะ สองศูนย์ นะจัดไปวันนี้ผมว่ายิงเกินแน่นอนอัตราต่อรองเปิดมาถือว่าค่อนข้างแพงนะครับสำหรับทีมเยือนฮะบุกต่อหนึ่งลูกแต่ผมว่าหนึ่งลูกมานุมาชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอลูกสองกันพร้อมๆกันแล้วกันคู่นี้อยู่ต่อมาดริดครับราคาหนึ่งลูกถ้วนนะฮะ ถัดมาคู่ที่ห้าครับไปที่แอนฟิลด์กันบ้างครับลิเวอร์พูลวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมน้องใหม่ในรายการนี้อย่างโบโลญญานะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลครับแมตช์แรกพวกเขาฟอร์มดีมากๆบุกไปเอาชนะเอซีมิลานได้ถึงซานซิโร่เลยฮะสามประตูต่อหนึ่งผลงานห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับคือการชนะสี่และแพ้หนึ่งครับผมแต่สี่เกมหลังสุดชนะรวดทุกเกมนะฮะแถมยิงประตูได้สองลูกขึ้นไปทุกเกมอีกด้วยล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเฉือนชนะวูฟแฮมตันมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับขณะที่ทางฝั่งของโบโลญญาครับฤดูกาลนี้เนี่ยผลงานเนี่ยสะดุดเยอะนะเสมอเยอะเลยทีเดียวแมตช์แรกของพวกเขานะครับในรายการนี้เนี่ยคือการเปิดบ้านเสมอกับชัคตาร์โดเนตไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการชนะหนึ่งเสมอสี่เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอตาลันตาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมโดยทางด้านของโบโลญญาและลิเวอร์พูลเนี่ยก็จริงๆเจอกันในรายการไม่เป็นทางการบ้างเหมือนกันเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับสองครั้งครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะได้ทั้งสองเกมนะครับผมอ่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะย้ำอีกทีนึงนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่ครับผมทั้งฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างจะฟิต full team เลยไม่มีเป็นแค่ฮาวิเอเลียตเป็นแค่รายเดียวครับที่ขาหักนะฮะแล้วก็ปิดเทอมยาวขณะที่สองนักเตะอย่างเฟเดริโกเคียซ่าและดิโกโชตาอาจจะรอเช็คฟิตอีกสักครั้งหนึ่งว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะครับขณะที่ทางฝั่งของโบโลญญาเนี่ยตัวเจ็บเพียบเลยนะครับผมลุยเฟอร์กูสันก็ยังคงเจ็บอยู่ครับผมโตมาโซโพเบกาก็ยังคงเจ็บอยู่นิโคโลคัมเบียยี่อุสมานเอลอัสซูซี่นะฮะรวมไปถึงลอเรนโซเดซิวิตรีด้วยตัวเก๋าก็ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมครับคือเป็นตัวเจ็บเดิมทั้งหมดฮะไม่มีตัวไหนหายเจ็บกลับมาเลยแต่ด้านหน้าตาของทีมโบโลญญาก็เชื่อว่าคงไม่ต่างอะไรจากช่วง สามสี่ เกมที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะฮะของทางฝั่งทีมเยือนกุนซือวิเชนโซอิตาเลียโนครับจอมเก่าใช้ระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นลูคัสโกรับสกี้เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นแซมบูเกมาครับจับคู่กับจอห์นลูคูมี่แบ็คขวาเป็นสเตฟานพอชแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของลิโกกินิสกลางสามตัวครับเป็นมิเชลอาบิเชอร์เรโมฟรูเลอร์แล้วก็โจวานนี่ฟาเบียนส่วนเกมรุกสามตัวครับจะใช้เป็นริคาโดออโซลินีซานติโกคาสโตรแล้วก็แดนเอนโดยนะฮะส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นครับอาร์เนสล็อตวันนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์กลับมาแล้วนะฮะเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเฟอร์กิลฟันไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้แบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน กลางรับเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับไรอันกราเบนแบชกลางรุกสามตัวเป็นหลุยส์ดีแอสโดมินิกโซบอสไลแล้วก็โมซาร่านะครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นดีเอโกโชตาถ้าลงสนามได้นะเอาจริงลิเวอร์พูลหน้าเป้านี่มี choice เยอะนะนูนเยสก็ยังลงสนามได้นะครับเอาเป็นว่าอันนี้ตามการคาดการณ์แล้วกันแน่นอนครับในแอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลดูดีกว่าโบโลญญาเยอะเลยนะฮะคือโบโลญญาเป็นทีมที่ฟอร์มดีครับผมเมื่อฤดูกาลก่อนแต่พอมาฤดูกาลนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือด้วยครับก็เตโกมอต้าย้ายไปคุมยูเวนตุสนะฮะแล้วก็เอา อิตาเลียโนเข้ามาคุมทีมแทนเนี่ยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบสไตล์เขาเท่าไหร่นะผมว่าบอลเขาโบราณไปละแล้วก็วันนี้เจอกับลิเวอร์พูลที่สดกว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับตัวผู้เล่นไม่ต้องพูดถึงครับศักยภาพเหนือกว่าแบบมากมายมหาศาลจริงๆดังนั้นวันนี้สู้ยากนะฮะถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมักจะมีปัญหานะเวลาที่ต้องเล่นฟุตบอลยุโรปเจอกับทีมจากกันโชซีเรียอานะครับอย่างล่าสุดนี้ก็เสียรางวัลให้กับอาตาลันตาไปเนาะถ้าใครยังจำกันได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยโบโลญญามันไม่ใช่อาตาลันตานะฮะคืออาตาลันตาเนี่ยตัวมันดีครับเกรด A แต่โบโลญญาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นทีมระดับเกรด B B ลบด้วยซ้ำนะครับผมแต่เข้ามาได้เนื่องจากแบบฟอร์มมันดีจริงๆฤดูกาลก่อนนะฮะแต่ปีนี้ต่างไปเยอะครับ drop ลงไปเยอะเลยทีเดียวผมเชื่อว่าวันนี้ยังไงลิเวอร์พูลเนี่ยชนะชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามทรงฟุตบอลนะฮะอยู่ที่ว่าจะชนะกี่ลูกเท่านั้นเองนะครับแล้วลิเวอร์พูลนี่เกมรุกมันดีอ่ะผมว่ามันโอกาสที่จะยิงได้หลายลูกอ่ะค่อนข้างสูงเลยนะฮะช่วงหลังๆนี่ผมไปดูมาเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยยังไงต้องมีหนึ่งประตูขั้นต่ำต้องได้เลยนะครับอัตราต่อรองเปิดมาแพงมากครับสองลูกถ้วนนะฮะจริงๆนี่มันก็น่าลองโบโลญญาเหมือนกันนะแต่พอดูฟอร์มโบโลญญาแล้วเนี่ยผมลองไม่ลงนะครับเออประกอบผมเป็นเดอะคอปด้วยผมว่าลิเวอร์พูลมาแล้วกันวันนี้นะฮะน่าจะถล่มสักสามศูนย์ สี่ศูนย์นะครับประมาณนี้ครับผมอัตราต่อรองสองลูกคู่นี้กลั้นใจต่อลิเวอร์พูลไปแล้วกันนะครับของแพงคือของดีผมถือคตินี้มาตลอดนะคู่นี้อยู่ต่อลิเวอร์พูลราคาสองลูกถ้วนนะฮะและคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ไปที่เยอรมันนะครับอาร์เบไลป์ซิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสครับโดยแมตช์แรกครับผมของทั้งสองทีมนะฮะทั้งฝั่งเจ้าถิ่นอาร์เบไลป์ซิกครับพวกเขาบุกไปแพ้แอตมาดริดมาก่อนหนึ่งประตูต่อสองครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งแต่เกมล่าสุดฟอร์มดีฟอร์มสดนะเปิดบ้านเอาชนะอาร์สบวกไปได้ในฟุตบอลลีกครับสี่ประตูต่อศูนย์ขณะที่ยูเวนตุสครับแมตช์แรกพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะ พี เอส วี ไปได้ก่อนสามประตูต่อหนึ่งครับแต่ถ้าว่าห้านัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยสะดุดเยอะหน่อยนะพวกเขาชนะสองแล้วก็เสมอสามครับเกมล่าสุดเพิ่งบุกไปเอาชนะเจนัวมาได้สามประตูต่อศูนย์ยูเวนตุสฤดูกาลนี้ผมว่าก็มาดีใช้ได้เลยแล้ววันนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งสองทีมด้วยนะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่ครับทั้งฝั่งเจ้าถิ่นก่อนแล้วกันอาเบเลซิครับจะไม่มีเควินแคมเปิลนะฮะที่ยังคงเจ็บอยู่รวมถึงชาวเวอร์ชลาเกอร์ด้วยนะครับที่ยังไม่กลับมาลงสนามได้นะฮะแล้วก็นักเตะเยาวชนครับดาวรุ่งอย่างอัสซันอูดราโกนะฮะวันนี้ก็ยังไม่พร้อมลงสนามเช่นกันยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับนอกนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะเอลยิตเอลมัสอาจจะรอเช็คฟิตนะฮะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะลงสนามได้นะครับขณะที่ฝั่งของยูเวนตุสครับวันนี้ตัวเจ็บเซตเดิมเป๊ะๆครับทิโมธีเวอาร์พอป็อกบาอาคาดุอิสมิลิกนะครับแล้วก็ทางด้านของวาซิลิชอัสซิชนะครับอันนี้เป็นนักเตะดาวรุ่งวัยสิบแปดปีทีมชาติปอนเตเนโกรเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูแล้วก็ไม่มีผลอะไรกับทีมเลยยกเว้นทิโมธีเวอาร์ที่ช่วงหลังใช้บ่อยหน่อยเท่านั้นเองนะครับภาพรวมยูเวนตุสถือว่าค่อนข้าง full team เช่นกันโดยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งทีมเยือนวันนี้ครับเตียโก้มอตต้าจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นมิเชลเดสเกกอริโอ เซนเตอร์เป็นเฟเดริโก กัตติกับเบรเมอร์ครับแบ็คแบ็คขวาเป็นเปียร์กาลูลูแบ็คซ้ายเป็นอันเดรคัมเบียโซกลางรับคู่ครับเป็นมานูเอลโลคาเตลลี่กับทางด้านของเคฟเฟรนตูรามเกมรุกสามตัวเป็นนิโคลัสกอนซาเลสจูนคุปไมเนอร์แล้วก็เคนันยูดิสนะครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นดูซานวาลาโฮวิชขณะที่ทางฝั่งของอาเบลซิครับกูซิมาโกโรสฮะมาพร้อมกับระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นปีเตอร์กุลัชชีเซนเตอร์เป็นคาสเตโลลูเกบากับวิลลี่ออบานแบ็กซ้ายดาวิดรัมแบ็กขวาเป็นทางด้านของเกียรตรูดาแผงกลางสี่ตัวประกอบไปด้วยฮาวิซิมมอนอามาดูไฮดาร่านิโคลัสไซวาดแล้วก็ทางด้านของคริสโตฟบัมการ์เนอร์นะครับส่วนหน้าหน้าสองตัวครับวันนี้เป็นเบนจามินเซสโกกับทางด้านของลุยส์โอเพนดาก็จริงๆมันเป็นทีมที่สูสีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับผมเพียงแต่ว่าทางฝั่งของเจ้าถิ่นอาเบเลซิกอาจจะภาษีดีกว่าหน่อยจากการที่ได้เล่นในรังเหย้าของตัวเองเท่านั้นเองนะครับประกอบกับแมตช์แรกเนี่ยไปแพ้แอตมาดริดมานะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยน่าจะต้องใส่เต็มที่ซะหน่อยเพราะว่าฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในระบบใหม่ที่จัดเป็นลีกแบบนี้เนี่ยคือแต่ละแมตช์เนี่ยนอกจากจะต้องชนะแล้วเนี่ยควรต้องยิงเยอะด้วยเพราะประตูได้เสียมันมีผลนะครับผมแต่ว่าทางด้านของอาเบเลซิกเองเนี่ยคือผลงานการเจอกับทีมจากกันโชซีเรียอาอิตาลีก็ไม่ดีนะครับผมเกมในบ้านสองนัดหลังสุดในระดับเวทียุโรปที่เจอกับทีมจากอิตาลีเนี่ยไม่เคยเอาชนะได้เลยนะฮะเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีและแข็งแกร่งโดยธรรมชาตินะแต่ว่าการเจอกับยูเวนตุสวันนี้เนี่ยผมว่ามันแตกต่างออกไปนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้ยูเว่มาด้วยฟอร์มที่เหนียวแน่นมากๆแล้วยิ่งได้กุนซือมาอย่างเตโก้มอตต้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมของยูเวนตุสดูมันสดขึ้นนักเตะวิ่งกันเยอะมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาให้กับทางฝั่งของเจ้าถิ่นอาเบเลซิกได้พอสมควรเลยทีเดียวเกมเยือนในระดับ ยู ซี แอล เนี่ยยูเวนตุสก็สถิติไม่ดีด้วยนะครับผมในห้านัดหลังสุดเนี่ยคือเสมอหนึ่งแพ้สี่นะฮะแต่วันนี้เจอทีมอย่างอาเบเลซิกผมว่ามันมันสูสีกันมากอะ่ะผมว่าพวกเขาสู้ได้แล้วกันแล้วก็คู่นี้เนี่ยมองไม่ออกเลยว่าจะมีใครชนะนะครับผมอ่านว่ายังไงก็จบเสมอแน่ๆค่อนข้างมั่นใจ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่าจบเสมอครับแล้วเชื่อว่าน่าจะเสมอแบบอ๋อสกอร์ต่ำด้วยอ่ะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับผมคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่วิเคราะห์วิจารณ์ค่อนข้างยากครับแต่ยังเชื่อว่ายูเวนตุสเนี่ยในความเก๋านะครับน่าจะยังพอมีดีที่จะบุกมาแบ่งแต้มกับทางด้านของอาเบเลซิกได้นะฮะก็คู่นี้เปิดมาเนี่ยทางฝั่งเจ้าถิ่นอาเบเลซิกต่อปอปอครับหวังกินครึ่งแล้วกันนะคู่นี้ยูเว่คงไม่ชนะหรอกแต่ผมว่ามุมเสมอค่อนข้างจะสูงที่สุดนะครับอยู่รองยูเวนตุสทีมเยือนไปราคาปอปอนะฮะสกอร์ที่คาดไม่ศูนย์ศูนย์ก็หนึ่งหนึ่งแค่นี้ครับมีแค่สองสกอร์ครับ เรียบร้อยฮะประมาณนี้ทั้งหกคู่ในค่ำคืนนี้มาทวนอีกรอบนึงนะครับคู่แรกครับผมให้อยู่ต่อกีโรนาเจ้าถิ่นฮะราคาครึ่งลูกคู่ที่สองกลั้นใจรองแอสตันวิลล่าเจ้าถิ่นราคาครึ่งควบลูกคู่ที่สามต่อแอตเลติโกมาดริดราคาปอปอคู่ที่สี่ต่อเรอัลมาดริดราคาหนึ่งลูกคู่ที่ห้าต่อลิเวอร์พูลราคาสองลูกและคู่ที่หกอยู่รองยูเวนตุสแบบมีเสียวนะครับราคาปอปออ่ะฝากไว้เท่านี้เลยหกคู่หกบินแค่นี้จบนะครับและขอย้ำกันอีกทีสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ในคลิปนี้นะครับสามคู่นะครับแอสตันวิลล่าบาเยิร์นมิวนิกเบนฟิก้าแอตเลติโกมาดริดและลิเวอร์พูลกับโบโลญญานะครับผมโดยคู่ปลอบใจในวันนี้ครับขอเป็นลิเวอร์พูลกับโบโลญญานะยังไงก็ ร่วมสนุกทายผลสกอร์มาได้แล้วกันกติกาแจ้งไว้ช่วงต้นคลิปแล้วนะครับยังไงก็ลองไปทำความเข้าใจกันอีกรอบนะทุกคนนะคืออยากแจกครับแต่ก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกติกาด้วยไม่งั้นแจกไม่ได้จริงๆฝากไว้เท่านี้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับยังไงวันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆแล้วกันนะครับเจอใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ